สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมา มื้อนี้ลงทะเลครับพี่น้องมาหมึกสายหมึกสายกุ้งสดครับพี่น้องตำหมึกสายกุ้งสดเบิ่งหัวใหญ่ๆงามๆมาหนวดกรุบๆบ่จักมื้อนี้ใส่กระเทียมโทนแหน่บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามยามค่ำครับแต่ว่าก็เอ้ายังเอ้าอยู่พี่น้องเบิ่งเหือไหลโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมากับผักข้าวตองผักข้าวตองผักหนอกพี่พี่น้องโอ้ปองแรงโปงลางเอา <laughs> เออผักชีเนี่ยครับผักกาดห่อเนี่ยเอามาหลายอย่างถั่วเนี่ยมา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 แซ่บๆนำกันครับพี่น้องใส่เลยบ่วงมาคือป้องแรงลงคือแท้เอาเบิ่งนี่เอาไว้ซดน้ำมามาใส่กระเทียมโทนนำพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวท้าวอืมอืมหลังจากมื้อวานเมนูเข็ดแข้วหมากพริกพวนอืมหมากพริกพวนก็หลายพะโล้พี่น้องเอ้ยหลายอยู่บ่อนว่าอยู่นำบ่าวท้าวเด้อซื้อเพิ่นมาอืมกรึบๆดีขนาดเบิ่งหมึกสายหมึกสายอืมเหงื่อไหลพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยครับพี่น้องเหงื่อคักอีหลีหลายแฮงโอ้ยอืมส่วนดิ ได้ผักพลูคาวมาแกล้ม อืม ฟ้าโปร่งครับพี่น้อง อืม พอดีแดดส่องมาหา <laughs> แจ้งจักหน่อย เอาเบิ่ง โอ้ย โอ้โหโห เอาแบ่งครึ่ง <laughs> บ่าวท้าวมีแบ่งครึ่งพร้อม ย่านยำบ่ขาด หอมเปรย์ครับพี่น้อง เอามากินแกล้มนะ เออเอออืมหมุดหยัง หมุดลิ้นมาแห้ง ห่วย <laughs> หมุดลิ้นอยากนำบ่ พู้นเหงื่อไหล หยาดหยาดเลยนำแก้ม อืม อืม ยอดหม่องอ่อนๆมัน มันแซ่บดีพี่น้อง มันแซ่บมันกรอบ มีเพจเพจหนึ่งก็พี่น้อง <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ก๊อปคลิปบ่าวท้าวไปลงตัว ตั้งชื่อกันเด้ บ่าวท้าว Hagna Channel แฟนเพจเพิ่นได้เพิ่นใส่ต่อทางท้าย <coughs> เศร้าเถาะอย่าก๊อปเถาะ <laughs> ฮู้อยู่ว่าเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ คันเห็นแล้วก็เศร้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก๊อปอยู่นั่น ไปเร่งความเร็วบ่นี่แหม เอาคลิปบ่าวท้าวกินจุเนื้อไป บ่มีหรอกพี่น้องคลิปใดกินจุเนื้อบ่าวท้าวบ่เอาลงเพจเด้ เอาลงแต่ทางช่อง YouTube พี่น้อง ถ้าเห็นบ่แม่นของบ่าวท้าว <laughs> กับเอาไปเร่งความเร็วบ่แม่นครับพี่น้อง โอ้ อันใหญ่สิตัวนี้เบิ่งนี่ เอ้ย พูดอะ เอาแบบ เอาผักแบบบ้านๆครับบัดนี้ อืม บ่อยากกางออกเด้อพี่น้อง มันใหญ่ พู้นน่ะ ใหญ่อีหลี เอาใส่จั่งใดล่ะจั่งสิหลม <laughs> เอาใส่จั่งใดก็หลมพี่น้องว่า <laughs> อื้อหือ พู้นน่ะ โอ้ย โอ้ เผ็ด เผ็ดจวด อืม เอาว่ะ เผ็ด <laughs> ผักหนองน้อยครับพี่น้องกินกับไอ้ จุเนื้อมันจั่งคัก อืม บรรยากาศมันร้อน มันอ้าวครับพี่น้อง อ้าวคักหลาย มักกินเผ็ดๆแฮงคัก เข้ากันดีคัก เทิงเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงร้อน อืม ซ่ามื้อวานนี่ครับพี่น้อง ใส่กับบักคุยพวนโอ้ยพอแล้วเพื่อน เข้าห้องน้ำนี่สุดยอด <laughs> ระบายสันยอดคือกัน อืม หมึกสายกรึบๆดีครับ เอาว่ะ โอ้ย ได้เหือดีครับ แดดแยงตาได้บัดนี้ เบิ่งมือ แบ่งจังมา หันหน้านี้ก่อน <laughs> อืม พอดี พอดีกรึบๆพี่น้อง บดสดครับพี่น้องมื้อนี้ยอมใจมื้อวาน ว่างฮ้อนวาบๆเลย อืม โอ้ย เหลือหน่อยหนึ่งย่วม <laughs> เผ็ดคักหลาย โอ้ยเรื่องเผ็ดเรื่องฮ้อนพี่น้อง เอาเอาบรรยากาศยามมื้อแลง ก็บ่ถือว่าเขียวครับมาฝากพี่ตอนน้องมันแดดแดดต้องมามันสิเป็นออกสีเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศยามมื้อแลง บ่ได้ยินเสียง บ่ได้ยินเสียงนกตุกนกอิหยังก็ นกกระตุ้งฮ้อง นะครับมื้อนี้คือเพิ่นเอาไปกินหมดแล้วบ่ แต่ว่ากับบางสองสามมื้อก็ได้ยินอยู่นะครับเอาคือสิบ่ทันมา <laughs> โอ้ย ฮ้อนคัก เทิงฮ้อนเทิงเผ็ดพี่น้องเอาฝากพี่ต้อนน้องนะครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับฝนก็ตกบางหม่องฝนก็บ่ตกคือจังหน้าบ่าวท้าวนี่ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แหละแห้งแล้งเป่งน้ำซ้ำเมิดลง จังว่าเขาเขียวอยู่จังหน่อยแต่ว่าหากบ่เขียวคักถ้าเป็น เป็นแบบฝนตกธรรมชาตินี่สิเขียวงามคักพี่น้อง เอาฝากพี่ต้อนน้องนะครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนที่กำลังวิกฤตปัญหาหนึ่งเรื่องของโรคภัยนะครับก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นก็หายไวๆนะครับผู้ใดบ่ทันเป็นก็ขอให้บ่เป็นนะครับพี่น้องขอให้บ่เป็นนะครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพิ่นว่าอโรคยาปรมาลาภานี่ เป็นสิ่งอันประเสริฐครับพี่น้อง มีเงิน หลายปานใดก็ตามถ้ามีโรคมีภัยก็บ่มีความสุขนะครับถึงแม้ว่าบ่มีเงินแต่ว่าบ่มีโรคภัยเบียดเบียนนะครับหากินนำท่งนำทางสิก็นะครับมีมีความสุขครับม่วน <laughs> เอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับตำหมึกสายกุ้งสดนะครับแซ่บๆเหงื่อไหลยามมื้อแลงนะครับฝากพี่ตอนน้องมากะไลถือใจกันแช่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ